สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Art of War สาม กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับและในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดู replay การเล่น สามวี สาม ของผมนะครับทุกคนในเกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับผมต่างคนต่างจบเกมเร็วนะครับทุกคนอยู่ที่ว่าใครจะเปิดก่อนแล้วก็ได้เปรียบนะครับผมจังหวะนี้ครับผมก็ได้สร้างสนามนะครับทุกคนไว้หน้าบ้านนะครับทุกคนแล้วก็ใช้บูททองเล่นสร้างทหารราบนะครับผมโรงงานไฟฟ้าหนึ่งอันแล้วก็โรงงานผลิตทหารราบนะครับผมสามอันนะครับศูนย์หาสองอันนะครับทุกคนโอเคครับผมสร้างทหารราบนะครับทุกคนไว้หกตัวนะครับผมแล้วก็ส่งไปเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์นะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับพร้อมขึ้นบ้านสองด้วยนะครับเนี่ยโอเคผมเปิดบูททองเปิดตานะครับผมจะได้สามารถเก็บได้เร็วขึ้นวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับผมจังหวะนี้ผมก็ส่งทหารราบนะครับทุกคนไปนะไปส่งสอดแนมก็เจอหลายตู้เลยครับทุกคนรู้สึกเหมือนว่าทางเราเนี่ยจะเจอเยอะแล้วก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยทางฝ่ายตรงข้ามยังไม่มาเห็นเราเนี่ยครับทุกคนจังหวะนี้ก็โดนทางเราจัดการได้นะครับทุกคนว่าทหารราบแล้วนะครับผมมีความแข็งแกร่งนะครับเพราะว่าเราอัพมาดีนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับผมผมก็ส่งทหารราบนะครับทุกคนไปสอดแนมตู้คอนเทนเนอร์นะครับรู้สึกกันว่าทางเราเนี่ยจะได้หมดแถบเลยนะครับเนี่ยทางฝ่ายตรงข้ามนะครับผมโอเคครับถือว่าเป็นการเปิดต้นเกมที่ดีเลยนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับผมทางฝ่ายสีแดงฝ่ายตรงข้ามกับทางเพื่อนเราก็โจมตีกันนะครับผมแต่ก็แพ้ทางทาง unit ที่เยอะกว่านะครับทุกคนจังหวะนี้ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าทางผมเนี่ยเกิดละนะครับเดี๋ยวเราสามารถช่วยทีมได้นะครับทุกคนจังหวะนี้ครับผม ผมก็ได้มีการสร้างทหารราบนะครับทุกคนรวมตัวกันไว้นะครับผมแล้วก็มาอยู่ที่จุดเดียวกันนะครับทุกคนเพื่อรอทางตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ที่ตกลงมานะครับผมอาจจะตกแถวนี้หรือว่าตกตรงอื่นก็ได้นะครับผมแล้วก็ดักๆไว้รอก่อนก็ได้นะครับผมจะได้มี unit ที่เยอะๆนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามส่งมาแล้วก็จะได้สามารถจัดการทางฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับผมจังหวะนี้ส่วนทางเพื่อนเราก็ส่งทางทหารราบนะครับผมไปสอดแนมทางบ้านฝ่ายสีแดงนะครับผมถึงบ้านเลยนะครับเนี่ยบอกเลยว่ากำลังขึ้นทางโรงงานผลิตตัวนิ่มเลยนะครับทุกคนไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมจังหวะนี้แล้วก็บ้านสองกันทั้งสองคนแล้วนะครับทุกคนทางบ้านเขียวแล้วก็ทางบ้านแดงนะครับทุกคนโอเคผมรู้สึกเหมือนว่าทางบ้านแดงเนี่ยจะสร้างทางรถผลิตตัวเม่นนะครับทุกคนน่าจะป้องกันทางอากาศยานนะครับผมดูซินะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะต้านแล้วก็ป้องกันเราได้นานแค่ไหนนะครับทุกคนโอเคผมจังหวะนี้ ถ้าผมก็ส่งทางทหารราบนะครับทุกคนมาป้องกันตรงตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ได้สักพักนึงเลยนะครับผมจังหวะนี้ก็มีทางในตัวรถคอนนะครับทุกคนมายืนรอละนะครับผมดูซิว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพร้อมที่จะมาแย่งทางเราหรือเปล่านะครับหรือว่าเราจะเก็บได้ชิวๆนะครับนี่โอเคครับผมส่วนทางเพื่อนสีม่วงกับทางเพื่อนสีเขียวเอ้เพื่อนสีม่วงกับทางเพื่อนสีฟ้านะครับทุกคนก็ประกันส่งทหารราบนะครับผมไปสอดแนมทางฝ่ายตรงข้ามนะครับก็มีทางทหารสีแดงนะครับทุกคนกำลังเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์อยู่นะครับผมจังหวะนี้โอเคครับดูหน่อยซิว่าทางใครจะเหนือกว่ากันนะครับทุกคนแต่รู้สึกก่อนว่าทางเพื่อนเราเนี่ยจะมีทางทหาร นิว บี จี นะครับทุกคนที่เยอะพอสมควรนะครับผมที่จะสามารถหยุดกองกำลังฝ่ายตรงข้ามได้นะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับส่วนทางฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนก็เก็บทางตู้คอนเทนเนอร์ได้สองตู้นะครับบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามนี่ไม่เสียเวลาในการเก็บนะครับเนี่ยถือว่ายังได้อยู่นะครับทุกคนโอเคครับผมทางเพื่อนเราก็ลุมนะครับผมแล้วก็ไล่ฝ่ายตรงข้ามไปนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับทุกคนไล่ได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับผมจังหวะนี้โอเคครับผม ตอนนี้ทางผมก็รอทาง unit ผมนะครับทุกคนให้ครบห้าสิบสี่ unit นะครับแล้วผมก็จะพร้อมบวกนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับผมอยู่ที่ว่าผมเนี่ยเปิดเกมเร็วได้เนี่ยผมจะเปิดเลยนะครับผมบอกเลยว่าไม่รอจังหวะนะครับทุกคนถ้ารอจังหวะมากเกินไปเนี่ยฝ่ายตรงข้าม ถ้ามันรู้กันนะครับผมบอกเลยว่าทางเราเนี่ยไม่มีทางจะสู้ได้ครับผมจังหวะนี้บอกเลยว่าเราไม่รู้นะครับทุกคนถ้าเราจะเจอกับทางฝ่ายตรงข้ามที่แข็งแกร่งเนี่ยจำเป็นถ้าสู้ได้เนี่ยสู้เลยนะครับผมโอเคครับผมจังหวะนี้ เช็คอีกอย่างว่าไม่ประมาทนะครับทุกคนโอเคครับผมทางเพื่อนเราก็ต้องมีการถอยทางทหารราบออกมานะครับรู้สึกเหมือนว่าทางฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะเริ่มมีการเอาทหารเซตใหญ่นะครับทุกคนขึ้นมานะครับผมก็เป็นพวกรถตัวเม่นนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับผมตอนนี้ทางเพื่อนเราก็เริ่มเอาทหารราบนะครับทุกคนมารวมตัวกันนะครับผมผมก็บอกเพื่อนนะเพื่อนจู่โจมนะเอาเปล่าเพื่อนบอกว่าโนไม่ไม่ไม่เอานะครับผมประมาณนั้นนะครับหนึ่งมิลนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับผมแต่ผมก็บอกเลยว่าเมื่อเราเนี่ยเป็นสายเปิดต้นเกมนะครับผมผมก็ยังคงอุติ อุดมคติเดิมนะครับผมจังหวะนี้ครับทุกคนโอเคครับผมจังหวะนี้ผมก็ไม่รอละครับถึงเพื่อนจะบอกว่ารออีกสามนาทีนะครับผมแต่ผมไม่รอละนะครับผมจังหวะนี้ผมบอกเลยว่าผมทหารผมพร้อมเนี่ยผมใส่เดียวหมดครับทุกคนจังหวะนี้กับผมยังไงเพื่อนสีม่วงกับเพื่อนสีฟ้าก็รวมตัวกันอยู่แล้วนะครับผมทางผมก็ บวกเลยนะครับทุกคนจังหวะนี้ก็ผมก็ทหารราบมารวมตัวได้เยอะแล้วนะครับผมจังหวะนี้ก็พร้อมสู้นะครับทุกคนในดูหน่อยเสียฝ่ายตรงข้ามจะกันผมยังไงนะครับทุกคนพอเราส่งทางทหารราบมานะครับทุกคนก็มีทางฝ่ายตรงข้ามนะครับผมสร้างป้อมยิง sniper นะครับทุกคนป้องกันข้างบ้านไว้นะครับผมตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามก็ส่งทางทหารราบนะครับทุกคนบุกมาหาเรานะครับบอกเลยว่าทหารราบผมนะครับทุกคนมันหลุมดำอ่ะแบบว่าดูพร้อมดูดทหารราบฝ่ายตรงข้ามนะครับผมฝ่ายตรงข้ามส่งมาเยอะแค่ไหนผมดูดหมดนะครับทุกคนจังหวะเนี่ยบอกเลยว่าทางเราเนี่ยยังตึงนะครับผมโอเคครับ ทางเราก็มีการส่งทางรถตัวคอนนะครับทุกคนบุกเข้าไปในบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับหวังว่าจะเป็นการล่อฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับทุกคนให้ไม่มาโจมตีทางทหารราบยิง อาร์ พี จี ผมนะครับเพราะว่าทหารยิง อาร์ พี จี ผมนะครับทุกคนจะเป็นตัวแปรสำคัญในการโจมตีทางบ้านฝ่ายตรงข้ามอย่างชะงัดมือนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับผม โอเคฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ลงก้นผมครับสีเขียวนะครับทุกคนก็มีการส่งทางตัวนิ่มนะครับผมเดี๋ยวโยกขึ้นโยกลงนะครับนี่โอเคก็ต้องบอกเลยว่าไม่ทันผมแล้วนะครับทุกคนจังหวะนี้ส่วนทางสีฟ้าเพื่อนเรานะครับทุกคนก็ส่งทางทหารยิง อาร์ พี จี นะครับทุกคนมาเยอะมากนะครับผม เยอะจนฝ่ายสีแดงนะครับทุกคนไม่สามารถที่จะต้านทานได้นะครับบอกเลยว่าทางเพื่อนนี้เราส่งมาเยอะจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็พร้อมที่จะจัดการทางบ้านฝ่ายตรงข้ามยังอยู่หมัดเลยนะครับนี่โอเคครับผมตอนนี้ทางฝ่ายสีเหลืองก็กดยอมแพ้ที่เรียบร้อยแล้วครับผมเพราะว่าไม่สามารถที่จะขึ้นบ้านต่อไปได้แล้วนะครับผมว่าทางทหารราบผมนะครับทุกคนปิดล้อมอย่างหนักนะครับทุกคนจังหวะนี้ทางสีแดงก็กดยอมแพ้เช่นเดียวกันนะครับทุกคนในสีเขียวคนเดียวนะครับผมโอเคครับดูหน่อยเสียฝ่ายตรงข้ามจะสู้ต่อยังไงนะครับผมทางเราก็มีการส่งทางเครื่องบินรบนะครับผมมาโจมตีนะครับบอกเลยว่าทางตัวนิ่มฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแรงนะเพราะว่าสามารถโจมตีทางตัวเซราฟิมบินได้เจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนโอเคครับผม จังหวะนี้ทางฝ่ายตรงข้ามก็เตรียมยอมแพ้ได้เลยนะครับเนี่ยโอเคครับผมทางเราก็โจมตีทางบ้านฝ่ายตรงข้ามยังดุเดือดนะครับทุกคนจังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามจะเคลียร์ยังไงนะ ทางเราก็ชนะเรียบร้อยแล้วครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคนครับทุกคนสวัสดีครับ